จัดมาให้อีกแล้วนะคะ วันนี้เอารุ่นนี้มาฝากเลยนะลูกค้าใครที่หาขับสี่โปรโมชั่นดี โปรโมชั่นคุ้ม จัดอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันสวยๆ ตัวสูงยกสูงมาให้เรียบร้อยกับตัว Smart Cab นะคะ Prerunner สองจุดสี่ Mid นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด จัดว่าเป็นรถ โฟร์ wheel ขับ สี่ นะ รุ่นนี้นะคะ โฟร์ wheel ขับ สี่ โปรโมชั่นดีสมรรถนะยอดเยี่ยมนะคะสำหรับรุ่นนี้ใครกำลังหาอยู่หารถเอาไว้ใช้งานโปรโมชั่นคุ้มๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ วันนี้จัดมาให้เพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท Toyota REVO Smart Cab ตัวนี้นะคะ สองจุดสี่ ปีใหม่สมรรถนะดีเลขไมล์น้อยๆเพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวรอบคันเลย คันนี้ได้สีเทามาให้ สีเดิมไม่เคยทำสีนะลูกค้า สเปคเดิมโรงงาน สีเดิมไม่เคยทำสีนะ ซุ้มล้อเดิมๆนะคะ ล้อแม็กเดิมๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยตรงรุ่นแน่นอนสำหรับตัว REVO Smart Cab คันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ และที่สำคัญในตลาดมือสองยังไม่ค่อยมีสำหรับตัวขับสี่ที่เป็นตัวโฉมหน้านี้นะลูกค้า ตัว Mid สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แต่งมาให้ด้วยในส่วนของตัวด้านในนะคะ ตากล้องพาไปดูด้านในเพิ่มเติมหน่อย คันนี้เป็นตัว โฟร์ wheel นะคะ โฟร์ wheel ขับสี่ ที่ชุดเครื่องเสียงแต่งมาเต็มลำเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดเครื่องเสียงใส่มาเต็มลำเรียบร้อยนะคะ โปรโมชั่นคุ้มๆ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใช้งานได้บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะลุยนะคะ ไม่ว่าจะสายปาร์ตี้ entertain ละโอ้โห ออกไปตั้งแคมป์ camping ไม่มีเหงาแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะลูกค้านะคะ ได้กระบะตัวสูงนะคะ ฟังก์ชันออปชั่น พร้อมใช้งานกับตัวรถกระบะที่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะ ใช้มาไม่หนักนะคะสำหรับตัวนี้นะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ ได้เครื่อง สองจุดสี่ ด้วยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันมีให้ครบมาดูในส่วนของตัวด้านในด้วยนะคะสำหรับตัวด้านในนะ อย่างที่บอกไปว่าไมล์น้อยมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เป็นบล็อกเครื่องดีเซลนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทแน่นๆเลยสำหรับตัวนี้ได้เกียร์ธรรมดา หก จังหวะมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหน้ามีจอของ Toyota ติดสเปคเดิมโรงงานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยแล้ว ไมล์ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง วิ่งมาน้อยๆ ใช้มาไม่หนัก โปรโมชั่นคุณภาพดีแบบนี้รีบเลยลูกค้า เดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่องสวยๆกันด้วยนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้เองนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ได้ยอดจัดเยอะนะคะ วันนี้มากับฝนเลยนะลูกค้า ช่วงนี้นะคะปลายฝนต้นหนาวได้รถไปขับไปใช้งานกลับบ้านปีใหม่หาที่บ้านหาครอบครัวนะลูกค้ารุ่นนี้เหมาะมากๆนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะนี่เลย ด้านหน้าฝากระโปรงใส่โช้คมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเขาแต่งเติมมาให้เพิ่มเติมคือเรียบร้อย แต่งมาพอดีแต่งมาแบบสวยๆนะคะตัวแคปคันนี้นะลูกค้าเป็นแคป ขับสี่เน้นย้ำว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อโฟวินนะคะใครที่กำลังหาอยู่รุ่นนี้สวยสเปคเดิมตรงรุ่นตรงกริบๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ สเปคเดิมโรงงานไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ สเปคเดิมโครงสร้างเดิม สมรรถนะดี โปรโมชั่นสุดคุ้ม หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขับดีโปรโมชั่นก็คุ้มแบบนี้รีบโทรหาอ้อนเลย ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม แปด เจ็ด ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์แอดบ้านเขียวได้ด้วย ฝากไว้ด้วยกับตัว REVO SMART CAB สองจุดสี่ MID นะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด โปรโมชั่นคุ้มค่า หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ